เอาคือบ่ออก เห็นบ่วะนี่นั่น หมดยัง
หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนค่ะบอส
เร็วๆฉันจะนินทาหมอกรวิน จะนินทาหมอกรวินให้ฟังนะทุกคน แล้วว่าข่อยเป็นไบโพลาร์แม่นบ่มึงเจอกูแน่ บอกเลย หมดยัง
น่าจะ
หมอกรวินแกชอบบอกว่าผมเป็นไบโพล่าแต่ฉันจะบอกให้นะนางนั่นแหละ เป็นประสาทพี่น้องเขาอยู่น้ำคนประสาท ฉันอยู่กับคนประสาทฉันจะมาพูดดีกับเธอทำไมหมอกรวิน ฉันจะบอกให้นะหมอกรวินนางเป็นคนที่ พูดไปก็เหมือนขายแฟนตัวเองไม่พูดดีกว่า อืม ถ้าถ้าผมว่าดีแล้วบุอยู่น้ำผมดอก ขอเฮซุย่างพี่น้อง นั่ง เมื่อคืน นั่งกะ เห็นแก่โต ไม่ได้นอนเลยเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยผมผมเชื่อไหมผมต้อง มาเปลี่ยนแพมเพิร์สให้มหาสมุทรมา เอานมให้มหาสมุทรกินแล้วไม่ได้นอนแล้วได้นอนก็คือ หกโมงครึ่งเอามหาสมุทรลงมาส่ง พี่เลี้ยงข้างล่างแม่บ้านข้างล่างค่อยได้ขึ้นไปนอนพี่น้อง ขอยังได้ขึ้นไปนอน หลังบ้านนะครับผมทำให้หมดหมอกรวินมีหน้าที่แค่ผ่าตัดอย่างเดียว ญาติพี่น้องรายจ่ายในบ้านฉันจัดการให้หมดจ้ะ เฮ้ยไม่เหนียง นะครับไม่อยากพูดพื้นหมอกรวินหรอกนางเป็นคนดีอยู่ แต่นางเป็นคนขี้วีนนะ หมอกรวินเป็นคนขี้วีนนะ
ครบแล้วค่ะบอส
อุ้ยมูเจ้าบ่หูสิดอกว่าขอบคุณค่ะอย่าไม่ฉันเซ็นอีกนะจะมาเซ็นกูด่านะ
เดี๋ยวมาใหม่
เวลาฉันอยู่อ่ะมีเอกสารอะไรก็มาเร็วๆ นะครับทุกคน ช่วงนี้ใครอยากดูดไขมันใครอยากทำอะไรที่โรงพยาบาลรีบมานะเพราะว่าจะหมดโปรโมชั่นแล้วเขาจะไม่มีโปรแล้ว ดูดไขมันจาก ดูดไขมันทั่วตัวจากสองแสนตอนนี้เหลือแค่ เหลือแสนหนึ่งอ่ะเหลือแสนนิดๆ เหลือแสนนิดๆนะทุกคน บอสน้องอยากทำจมูกมาทำเลยครับเดี๋ยวพี่ดูแลให้ไม่ใช่ดูแลฟรีนะมีส่วนลดให้นะครับทุกคน ทุกคนต้องบอกพนักงานด้วยนะถ้าใครไปทำศัลยกรรมที่โรนพีคลินิกหรือกรวินคลินิกนะหรือโรงพยาบาลนะต้องบอกว่าเป็น เอฟ ซี บอสโนต เป็น เอฟ ซี บอสโนตวางสิ ดูแลเขาสิดูแลปกติเขาก็ดูแลดีอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าเป็นบอกว่าเป็น เอฟ ซี บอสโนต เอฟ ซี หมอกรวินเนี่ย เขาสิแบบ เขาสิแบบขาดบ่ได้เลยยังรู้ว่าเพราะว่า ถ้า เอฟ ซี complain มา คอขาดจ้ะ คอขาด ขอบคุณครับขอบคุณครับ วันนี้มาทำงานนะครับวันนี้มาเข้าฟินแลนด์คาเฟ่แทนน้องชายนะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มีคำสั่งมาว่าพี่โน้ต เข้าคาเฟ่ด้วยนะวันนี้ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับสั่งสั่งงานข่อยพี่น้องเก่งครับ เก่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เก่งครับสั่งงานข่อย วันนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปพัทยานะทุกคน เออขอจะบอกให้ฟัง เมียนซุ่มไปเที่ยวฟินคลับมี เอฟ ซี ไปเที่ยวฟินคลับ เขาเห็นข่อยไปสองสามเที่ยวเขาว่า ไม่เคยเห็นบอสโน้ตเรียกเด็กฟินคลับมาโต๊ะไม่เคยเห็นบอสโน้ตซื้อ drink เด็ก host มานั่งที่โต๊ะเลยก็เลยบอกไว้ว่า ข่อยสู้เขาบ่ได้ ข่อยสู้ลูกค้าบ่ได้พี่น้องข่อยประมูลสู้เขาบ่ได้ ลูกค้าข่อยมีแต่ผู้รวยๆลูกค้าร้านฟินคลับมีแต่คนรวยๆพี่น้อง ข่อยสู้บ่ได้ ก็เลยบ่ได้เอิ้นผู้ใดมานั่งอยู่โต๊ะ แต่อยากเอิ้นบ่อยากเอิ้น ใช่ไหมพี่แมว ฉันสู้เขาไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้เลย
สู้ไม่ได้เลยทุกคนแบบ สู้บ่ได้ยี่หลีพี่น้อง เมื่อคืนอย่างสนุกเลย ใส่เฮ็ดหยังแว่นเอาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ช่องจริงพะนะเอาสายตาสั้นไหมปกติใส่คอนแทคเลนส์ ปกติพี่ใส่คอนแทคเลนส์ครับคุณบิ๊ก ดูดูดูนี่ ลูกค้าเต็มร้านเลย เดี๋ยวให้ดูนะกลับกล้องยังไง นี่ บิ๊กคุณคุณไหมนี่ บิ๊กคุณคุณไหมนี่ น้องๆฟินขับเห็นไหมนี่มาน้องๆฟินขับมาอุดหนุนแล้วก็มีพี่ๆนะครับมีพี่ๆนะครับนี่พี่น้ำฝน เป็นพี่สาวในตำนานเลยนะนี่ เออรีบกลับมาหน่อยไม่มีที่ไป อนอัวแหม
ยังกำลังจะกลับมาแล้วแหละคนไกล
เออจริงๆเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปไลฟ์คอนเทนต์ทำคอนเทนต์ให้
โอเคเลย
จริงๆนะนี่ จะมาจริงไหมนี่กลับมาเปิดจริงไหมเดี๋ยวโปรโมทไปถ่าเลย
ซูนซูน
มีมีมีใครจำพี่สาวผมได้ไหมฮะนี่ อันนี้โจ๊กจับเส้น
น้ำฝน
น้ำฝนเป็นแหล่งที่ผัวผัวแกหล่อมากแต่ก่อนแต่ก่อนไปต่อยผัวแกพี่น้องก่อนที่จะหูจักกันนะคือไปต่อยผัวเล่า เป็นที่ที่บอสสิงสถิตตอนหลังจากเมาเหล้าเสร็จ
อ่า
ไปอนอัวยุลานเล่าตลอดพี่น้องคอย
แฟนคลับนะเนี่ยแฟนคลับพี่โนเลย
ใช่ อะไร
ใช่หนู
มีแฟนคลับแล้วนี่เขาอยู่
ขับไล่ไหมฮะ
แล้วแล้วมาจากฮอลแลนด์
อุ้ย
เอาจริง
เนี่ยผมเพิ่งคุยกับเพื่อนผมอยู่เนเธอร์แลนด์ว่าถามมันอยู่ว่า
หนูอยู่ในเธอแลนด์
เออครับเนี่ยเพิ่งคุยกับไอ้เหมียวเพิ่งวางสายเมื่อกี้ว่าไอ้ทิวลิปมึงกันเขาจะเก็บยังว่าอาทิตย์หน้าเขาก็ปิดสวนแล้วมันบอก
แล้วเขาปิดแล้วเขาเริ่ม
ชอบมาก ชอบ ไปเนเธอร์แลนด์ชอบมาก
อืม
เพราะว่าเพื่อนตั้งแต่ประถมเรียนมาด้วยกันเป็นเพื่อนสนิท ไปเรียนอ่าไปเรียนที่โน่นแล้วก็ทำงานที่โน่นเลยครับ
มาอีกหล่ะ
ป้าพี่น้องคนตรงในบอกครับพี่มาดามฮอลแลนด์ด้วยเนี่ย เขาเรียกบ้านใหญ่ใช่ไหมที่โน่นมันจะมีบ้านใหญ่ เออจะชอบแบบว่า
น้อย
อ่าโน้ตรู้จักกับพี่วัด
ที่วัดเลยเนาะบัดนี้
พี่วัดแกเป็นกุ๊กตอนนี้แกเปิดร้านอาหารไทยแล้วแหละ แกเพิ่งมาเปิดของตัวเอง แล้วก็เพื่อนผมชื่อไอ้เหมียวตัวดำๆหรอก
อยู่เมืองไหนอะ
อ่าเหมียวออกจากเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเหมียว
สิบสองจังหวัด
เดี๋ยวนะเอาเขาอยู่เขาอยู่ใกล้ๆกับไอ้นี่ครับอยู่ใกล้ๆกับไอ้เมืองไอ้อะไรนะอัมสเตอร์ดัมเอออยู่ซานดัม
โอซันดัม
ใช่ ใช่อยู่แล้วใช่ครับ อยู่ซานดัมเพราะโน้ตไปพักอยู่ซานดัมนั่งรถไฟไปแค่สิบนาทีใช่ครับสองป้ายก็ถึงอัมสเตอร์ดัมแล้ว
มุดจ้าแต่ยังว่าไปต่อยผัวมันไปต่อย
เจ๊
ไม่เมื่อก่อนแก
เออ
กินไปเที่ยวแล้วก็จะไปกินที่ร้านตลอด
ใช่เขาก็มีแต่ดาราไปกินร้านนี้แต่มีแต่มึงไม่รู้
เออ
นี่รู้จักสนิทกัน
เออ
บ่ฮู้จักเบิ่งตั้งแต่คลิปตอนใส่ไอไอไอ เกาหลีใต้
วีวีเหรอวีวี
แล้วเราก็เถียงกันกับแฟนเราหนูคนรู้จัก แฟนคลับตัวยง
โนนไม่มีแฟน
ครับ
โนนไม่มีแฟน
ใช่นะ
รูมเมทรูมเมท
โอลูเมท
เอาจนได้โพสต์วาน
เหมือนกูเลยกูก็มีเพื่อน
จนผมได้โพสต์อะว่ามือขึ้นอะไปเบิ้งเนี่ยผมจนได้แช่ว่าการมีเพศสัมพันธ์บ้างมันจะรักษาความสัมพันธ์ของครอบครัวเนี้ยมันมีเพศสัมพันธ์กันกับรูมเมทเจ้าของมาหาปีเหรอพี่น้อง
คนคนมากมากเล่าเวลาเขาเถียงกันน่ะนะ อันนี้ก็ชอบวิ่งนะสินะเขามักเบิ้งไป
บ่ได้วีเนี่ยบ่ได้บ่ได้คอนเทนต์นะครับนี่คือเรื่องจริงชีวิตเลยกับคุณหมอนี่คือเรื่องจริงเลย
อีหลีติเดี๋ยวนี้
จริงครับ
อ๋อ
กับคุณหมอนี่คือเรื่องจริงไม่มีชีวิตไม่มีคอนเทนต์เลย
เอ้า
ศูนย์พี่น้อง อีหลี
ไม่เคยเห็นหมีไหม
มีมี
บอกข่อยบ่เห็นหมีจ้ะ
รีบมานะครับตอนนี้สูตร
ข่อยบ่เห็นหมี
สูตรสูตรกาแฟนี่กำลังกำลังอันนี้แล้วนะครับ
อย่าเข้ามานะ
เนี่ยครับมาเสิร์ฟตรงนี้ครับ
นี้